ตรงนี้นะครับสำหรับการชุมนุมในครั้งหน้ายังไม่มีหมายนัด จากกลุ่มใดนะครับตรงนี้นะครับ ยังไม่มีหมายนัดใดๆนะครับทั้งจากทางด้านกลุ่มของณัฐวุฒินะครับตอนนี้มี บนสะพานมาอีกแล้วครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมแล้วนะครับ มีมอเตอร์ไซค์นะครับอยู่บนสะพานข้ามแยกครับยิงอาปาขวดลงมาครับ ปาขวดลงมาครับ อ้าวยิงพลุมาครับหนึ่งชุดครับปุ้ม ยิงพลุครับไม่จบครับนึกว่าจะจบครับ อ่ายิงพลุใส่ครับนี่ครับ นี่ครับ ตกกลางถนนซะส่วนใหญ่ มีการยิงสวนนะครับโอ้โห เข้าเต็มวงเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยครับท่านผู้ชม ดูครับเต็มๆเลยครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ็บครับ เจ็บครับ โอ้โอ้ท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ นี่ครับมันมันดีดครับมันดีด ยังคงไม่สงบดีนะครับมีชุดทิ้งท้ายนะครับ คือ โอ๊ย อะไร ท่านผู้ชมครับตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมอยู่บนสะพานนะครับ ผมต้องแอบก่อนนะครับ มีการ โอ้ยไม่ไหวครับเจ้าหน้าที่ตำรวจหายหมดแล้วครับตรงนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจหายหมดแล้วครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจหายหมดผมก็ต้องไปครับ โอ้มาแล้วครับเรื่อยๆครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องถอยนะครับ คือกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับมาบนสะพานนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นไปปิดบนสะพานนะครับกำลังขึ้นไปปิดบนสะพานนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นไลฟ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ เดือดมากครับ พลุนะครับเข้ากลางวงของกลุ่มผู้ชุมกลุ่มของเจ้าหน้าที่ตำรวจเต็มๆครับ หลายนัดมากครับเป็นสิบนัดครับจนพลปืนนะครับ อ่า พลปืนตอนนี้นะครับมีการขึ้นเข้าขึ้นไปไล่บนสะพานแล้วครับ พลปืนนะครับ เนี่ยมีการเสริมแนวเข้ามานะครับพลปืน สามชุดนะครับ ที่ล้อมบริเวณแยกมักกะสันไว้นะครับ ถูกยิงใส่จน ถอยร่นเลยครับโอ้โห เมื่อกี้มันยิงโดน รั้วใช่ป่ะพี่แล้วก็เด็นมาเข้าตำรวจตรงเนี้ยมันไม่ได้ยิงใส่ตำรวจนะ โอ้โหเมื่อกี้เป็นภาพใครที่ติดตามไลฟ์สดเมื่อสักครู่นี้นะครับ